จดนิติบุคคลถ้าไม่อยากเงินหายต้องรู้สิ่งนี้ นี่คือปัญหาที่นักธุรกิจที่ทำธุรกิจในรูปของนิติบุคคลได้ทิ้งเงินเป็นจำนวนหลัก 10 ล้าน เพราะทำธุรกิจมาหลายปีแล้วเข้าใจผิดคิดว่าใช้ไม่ได้ ก่อนอื่นนะคะ เวลาที่เราทำธุรกิจในรูปของนิติบุคคลนะคะ มันจะมีความแตกต่างกับการทำธุรกิจในรูปของบุคคล เพราะเมื่อคุณเป็นบุคคล คุณสามารถนำเรื่องของค่าใช้จ่ายค่าลดหย่อนมาใช้กับทางกรมสรรพากรได้ แต่เมื่อคุณเป็นนิติบุคคล คุณจะไม่สามารถนำเรื่องของค่าลดหย่อนมาใช้กับทางกรมสรรพากรได้ เพราะรายได้ที่เกิดขึ้นทั้งปี หักค่าใช้จ่ายเหลือกำไรเท่าไหร่กำไรตรงนี้คือสิ่งที่นำมาเสียภาษีให้กับทางกรมสรรพากร และถ้าธุรกิจของคุณนะคะที่ทำในรูปของนิติบุคคล ปรากฏว่าเป็นธุรกิจที่ไม่ได้รับสิทธิ์ยกเว้นเรื่องของภาษีมูลค่าเพิ่ม คุณก็จะต้องมีความรู้เรื่องของภาษีมูลค่าเพิ่ม เรื่องของบิลเรื่องของใบกำกับที่ถูกต้อง และนี่เป็นสาเหตุที่ทำให้อะค่ะ ลูกศิษย์ที่มาเจออาจารย์นะคะเงินหาย เพราะว่า เขาอะค่ะได้รับคำแนะนำจากสำนักงานบัญชีบอกว่าถ้าวันนี้เขาอะค่ะไม่มีเรื่องของภาษีซื้อเขาไม่สามารถที่จะเอามาใช้กับทางกรมสรรพากรได้ คือจะไม่สามารถนำค่าใช้จ่ายมาใช้กับทางกรมสรรพากรได้เลย และลูกศิษย์เองอะค่ะก็เปิดธุรกิจในรูปของนิติบุคคลมาเกือบ10 ปีนะ แล้วแต่ละปีอะค่ะที่เขาได้จ่ายเงินไปในธุรกิจของเขาอะเขาเองอะค่ะก็มีบิลที่ไม่ได้มีเรื่องของบิลใบกำกับภาษีซื้อ มันก็ทำให้เขาเข้าใจว่าอ๋อฉันไม่สามารถเอาค่าใช้จ่ายมาใช้กับทางกรมสรรพากรได้เลย ปีหนึ่งที่เขาซื้อสินค้าค่ะเป็นหลักล้านเขาก็ไม่เคยนำตรงนี้นะคะมาใช้กับทางกรมสรรพากรเลย ซึ่งอย่างนี้นะคะ เวลาที่คุณอยู่ในระบบภาษีมูลค่าเพิ่ม การที่คุณนะคะไม่มีเรื่องของแวตบิลใบกำกับภาษีซื้อ ใช่ค่ะ คุณอาจจะไม่สามารถนำเรื่องของภาษีซื้อมาใช้เครดิตกับภาษีขายกับทางกรมสรรพากรได้นะ แต่ ในรายการสินค้าต่างๆของคุณที่มันไม่มีแวตตรงนี้ค่ะ ซึ่งเป็นสิ่งที่เราซื้อสินค้าเพื่อมาใช้กับกิจการของคุณ คุณยังสามารถนะคะนำค่าใช้จ่ายตรงนี้มาใช้กับทางกรมสรรพากรได้ ในเรื่องของภาษีเงินได้นิติบุคคล เพราะเวลาคุณมีค่าใช้จ่ายปุ๊บเนี่ย มันจะทำให้กำไรของคุณมันเหลือน้อย แล้วมันจะทำให้คุณนะคะสามารถที่จะประหยัดภาษี เพียงแค่คุณมีความรู้ที่ถูกต้องตรงนี้ค่ะ มันก็สามารถช่วยคุณนะคะเซฟภาษีกับทางกรมสรรพากรได้มหาศาลนะคะ และถ้าคุณอยากได้รับสาระความรู้ดีๆแบบนี้ก็สามารถติดตามได้ที่เพจประหยัดภาษีแบบถูกวิธี by นวลวรรณ Tax Expert ค่ะ และถ้าคุณอยากได้สาระความรู้ดีๆจากอดีตเจ้าหน้าที่สรรพากร คุณสามารถกดติดตามได้ที่ @taxexpert ทุกครั้งที่มีคลิปวิดีโอใหม่ๆ เราจะส่งตรงถึงมือถือคุณค่ะจำไว้อย่าเพิ่งเสียภาษีถ้ายังไม่ได้คุยกับอาจารย์นวลเพราะมีวิธีประหยัดภาษีที่คุณคาดไม่ถึงอีกเยอะค่ะ